สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้มาชมผักแพรวหรือผักพริกม้าที่ปลูกไว้ค่ะ กระถางซ้ายมือคือกระถางนี้ปลูกได้2สัปดาห์ กระถางนี้ปลูกได้ประมาณ 3-4 สัปดาห์แล้วค่ะ ก็จะได้กิ่งของพริกม้ามาเพิ่มนะคะ จากการซื้อลูกชิ้นกินค่ะ วันนี้ไปซื้อลูกชิ้นย่างนะคะ แม่ค้าเขาก็ให้ผักแพรวมากินแหนมกับลูกชิ้น ก็กินยอดกินใบแล้วก็จะเหลือกิ่งของผักแพรวมาปักชำเพิ่มค่ะ ปักชำลงกระถางเดิมเลยนะคะ เพื่อการประหยัดพื้นที่ ก็เอาลงทั้งกระถางฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยค่ะ ผักแพรวจะเป็นผักที่ชอบความชื้นนะคะ เมื่อเราปักชำแล้วก็ไปวางไว้ในร่มก่อน ถ้าผักแพรวติดดีแล้วก็มาวางไว้บริเวณที่มีแสงแดดรำไรค่ะ แล้วก็เอาไว้ข้างๆอ่างปลาหรือเอาไว้ข้างๆอ่างบัว อ่างใบเตยยิ่งดีค่ะ เพราะว่าผักแพรวเป็นผักที่ชอบความชื้น ดินในกระถางจะยุบตัวลงนะคะ เพราะว่าใช้ใบไม้สดใบไม้แห้งรองก้นกระถาง ก็จะใช้กาบมะพร้าวสับค่ะ อันนี้ฝนตกชะแล้วสารเทนนินน่าจะออกไปบ้างแล้วล่ะ ก็ใส่เลยนะคะ ต้องการใส่กาบมะพร้าวสับ เพราะว่าผักแพรวเขาชอบความชื้นค่ะ กาบมะพร้าวสับช่วยเพิ่มความชื้นให้กับผักแพรวนะคะ และถ้าเราใส่กาบมะพร้าวสับลงไปหน้ากระถางก็จะทำให้กระถางเบาเวลาเรายกไปตรงนู้นตรงนี้จะยกง่ายไม่หนักค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นดินนะคะ ขูดมาจากใต้ต้นกล้วยเป็นหน้าดินค่ะ เป็นดินที่อุดมสมบูรณ์นะคะ คล้ายๆปุ๋ยหมักค่ะ เพราะว่าบริเวณนั้นแม่มะลิซ้อนก็เอาใบไม้กิ่งไม้ไปวางทับถมนะคะ แล้วก็ไปขูดหน้าดินมาเติมกระถางผักทำให้ผักงามมากเลยค่ะ รดน้ำผักแพรวทุกวันนะคะ เพราะว่าผักแพรวเป็นผักที่ชอบความชื้นอยู่แล้ว จะรดวันละ1ครั้งก็ได้ 2-3 ครั้งก็ได้ แล้วแต่มีเวลานะคะจะวางกระถางผักแพรวไว้ที่ใกล้ๆอ่างปลาแล้วก็อ่างบัวนะคะ เพราะว่าผักแพรวชอบความชื้น ผักแพรวจะได้ติดง่ายแล้วก็งามค่ะ ให้เราเก็บยอดกินได้ตลอดปี
เก็บมะเขือค่ะ เนี่ยมะเขือเนี่ยปลูกได้ประมาณ4เดือนแล้วนะคะ เก็บกินได้4เดือนแล้ว ก็จะมีลูกให้กินตลอดนะคะ เดี๋ยวฝั่งนู้นก็มีไปเก็บฝั่งนู้นค่ะ เยอะมากเลยนะคะเนี่ย ได้เก็บกินตลอดเลย เก็บครั้งนึงเนี่ยได้ประมาณครึ่งกิโล ปลูก7กระถางเองค่ะ มะเขือในกระถาง
มะเขือ7กระถางนี้นะคะ แม่มะลิซ้อนก็เก็บกินได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้ว แต่ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งสักครั้งเลย ให้เขาแตกออกมาใหม่ยังไม่ได้ตัดแต่ง เพราะว่าแต่ละกิ่งแต่ละช่อนะคะ มีดอกมีลูกหมดเลย ดกมาก เสียดายค่ะ รอให้เขาเป็นลูกก่อน ก็แล้วกันค่อยตัด เวลาเราเก็บมะเขือกินเนี่ย เราสังเกตด้วยว่ามีเพี้ยแป้งไหม ถ้ามีเพี้ยแป้งเราก็ใช้มือลูบเพี้ยแป้งออกทิ้งเลย เพราะว่าเป็นน้อยๆอยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นเยอะๆก็ตัดกิ่งที่เป็นเพี้ยแป้งทิ้งเลยค่ะ เป็นการกำจัดวงจรของเพี้ยแป้งในมะเขือเปราะนะคะ แล้วก็จะทำให้มะเขือเปราะแตกยอดออกมาใหม่ หรือว่าจะฉีดพ่นด้วยน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก เนี่ยเห็นไหมคะ แต่ละกิ่งแต่ละช่อมีดอกมีลูกทั้งนั้นเลยค่ะ เก็บกินได้ทุกวันเลยนะคะ แล้วเขาก็จะโตเร็วมากเลยมะเขือเปราะ ด้วยความที่ว่าปลูกมานานนะคะ ใบก็ไม่ค่อยสวย แต่ว่าดอกและลูกจะดกมากเลยค่ะ ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช แล้วก็จุลินทรีย์หน่อกล้วยค่ะ สำหรับผักพื้นบ้านนะคะ ก็มีเกือบ 20 ชนิดเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มะตูมแขก ผักหวานบ้าน ต้นใบหูเสือ หน่อกุ้ยช่าย รายละเอียดมีเยอะแยะมากมายจะแนบไว้ด้านล่างนี้เข้าไปชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ